สวัสดีค่ะ ทุกคนที่เดินทางค้นหาคำตอบกับคำถามที่ว่าเราอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร มาร่วมเดินทางกันต่อกับคุณริค วอร์เรนในหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ค่ะ วันที่ 17 เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่ง บัดนี้ท่านเป็นพลเมืองเดียวกับประชากรของพระเจ้า เป็นคนในครอบครัวของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 19 ครอบครัวของพระเจ้าคือคริสตจักรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ อันเป็นเสาหลักและรากฐานแห่งความจริง 1 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 15 คุณได้รับการทรงเรียกให้เป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่เพียงแต่เชื่อ แม้แต่ในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบปราศจากบาปของสวนเอเดน พระเจ้ายังตรัสว่าไม่ควรที่ชายผู้นี้จะอยู่คนเดียว ปฐมกาลบทที่ 2 ข้อ 18 เราถูกสร้างมาสำหรับชุมชน หล่อหลอมสำหรับสามัคคีธรรม และปั้นไว้สำหรับครอบครัว และไม่มีใครในพวกเราสามารถทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จได้ด้วยตัวเอง แม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับพระคริสต์จะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่พระเจ้าไม่ประสงค์ให้มันเป็นเรื่องตัวใครตัวมัน ในครอบครัวของพระเจ้าคุณได้รับการผูกสัมพันธ์กับพี่น้องผู้เชื่อทุกคน และเราจะเป็นของกันและกันไปชั่วนิรันดร์ พระคัมภีร์กล่าวว่า พวกเราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายอันเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกัน โรมบทที่ 12 ข้อ 5 เพื่อให้อวัยวะในร่างกายคุณสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ อวัยวะเหล่านี้ต้องเชื่อมต่อเข้าด้วยกันกับร่างกายคุณ เช่นเดียวกับคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ คุณถูกสร้างมาเพื่อบทบาทเฉพาะตัว ถ้าอวัยวะหนึ่งถูกตัดออกไปจากร่างกาย มันก็จะแห้งเหี่ยวและตายไป มันไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเอง และคุณก็เหมือนกัน ชีวิตฝ่ายวิญญาณของคุณจะเหี่ยวแห้งและตายไปในที่สุด เมื่อคุณไม่ผูกพันหรือถูกตัดขาดจากสายเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตของคริสตจักรท้องถิ่น ผมนึกไม่ออกว่าตนเองจะสามารถพูดกับพระคริสต์ว่า ข้าพระองค์รักพระองค์ แต่ข้าพระองค์ไม่ชอบภริยาของพระองค์ได้อย่างไร หรือข้าพระองค์ยอมรับพระองค์ แต่ไม่ยอมรับพระกายของพระองค์ แต่เราก็ทำแบบนี้เมื่อเราเพิกเฉย ดูหมิ่น หรือบ่นว่าคริสตจักร ตรงกันข้าม พระเจ้าบัญชาให้เรารักคริสตจักรมากเท่ากับที่พระคริสต์ทรงรัก พระคัมภีร์กล่าวว่า จงรักครอบครัวฝ่ายวิญญาณของท่าน 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 7 น่าเศร้าใจที่คริสเตียนหลายคนใช้งานคริสตจักรแต่ไม่รักคริสตจักร พระคัมภีร์ให้เหตุผลที่มีน้ำหนักหลายข้อเพื่อเราควรจะอุทิศตัวและทุ่มเทในการสามัคคีธรรมท้องถิ่น ครอบครัวคริสตจักรบ่งบอกว่าคุณคือผู้เชื่อแท้ เมื่อเรามารวมตัวกันด้วยความรักในฐานะครอบครัวคริสตจักร โดยมีภูมิหลังเชื้อชาติและฐานะทางสังคมที่ต่างกัน ก็จะเป็นคำพยานที่มีพลังต่อโลก ตัวคุณโดยลำพังไม่ใช่พระกายของพระคริสต์ คุณต้องการคนอื่นเพื่อแสดงออกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในพระกายนั้น เราเป็นพระกายของพระคริสต์เมื่อเราอยู่ร่วมกัน ไม่ใช่เมื่อเราแยกจากกัน ครอบครัวคริสตจักรพาคุณออกจากการปลีกตัวในลักษณะที่เห็นแก่ตัว คริสตจักรท้องถิ่นคือห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างปรองดองกับคนในครอบครัวของพระเจ้า มันเป็นห้องทดลองเพื่อฝึกฝนความรักที่เห็นอกเห็นใจกัน ไม่เห็นแก่ตัว ในฐานะสมาชิกที่มีส่วนร่วม คุณเรียนรู้ที่จะสนใจคนอื่น และร่วมประสบการณ์กับคนอื่น เราเรียนรู้จากสามัคคีธรรมที่แท้จริง และมีประสบการณ์กับความจริงเรื่องความผูกพันและพึ่งพาซึ่งกันและกัน ก็ด้วยการพบปะกับผู้เชื่อธรรมดาธรรมดาและไม่สมบูรณ์แบบเท่านั้น สามัคคีธรรมตามแบบพระคัมภีร์คือการที่เราอุทิศตัวต่อกันและกันเหมือนกับที่เราอุทิศตัวต่อพระเยซูคริสต์ พระเจ้าทรงคาดหวังว่าเราจะใช้ชีวิตของเราเพื่อกันและกัน พระเจ้าทรงคาดหวังให้คุณแสดงออกต่อผู้เชื่อคนอื่น คือความเต็มใจที่จะรักพวกเขาแบบเดียวกับที่พระเยซูทรงรักคุณ ครอบครัวคริสตจักรช่วยคุณพัฒนากล้ามเนื้อฝ่ายวิญญาณ คุณจะไม่มีวันโตเป็นผู้ใหญ่โดยการแค่มาร่วมนมัสการและเป็นเพียงผู้ชมเฉยๆ พระคัมภีร์ใหม่ใช้วลีซึ่งกันและกันหรือต่อกันมากกว่า 50 ครั้ง เราได้รับคำสั่งให้รักกันและกัน อธิษฐานเพื่อกันและกัน หนุนใจกันและกัน ตักเตือนกันและกัน ทักทายปราศัยกันและกัน รับใช้กันและกัน สั่งสอนกันและกัน ยอมรับกันและกัน ให้เกียรติกันและกัน อดทนต่อกันและกัน ยกโทษให้กันและกัน ยอมฟังกันและกัน อุทิศตัวให้กันและกัน และงานอื่นๆ ที่ทำต่อกันอีกมากมาย นี่คือสมาชิกภาพตามแบบพระคัมภีร์ แล้วคุณกำลังทำสิ่งเหล่านี้ร่วมกับใคร มันอาจจะดูเหมือนง่ายที่จะเป็นคนบริสุทธิ์เมื่อไม่มีคนอื่นคอยขัดขวางสิ่งที่คุณต้องการ แต่นั่นเป็นความบริสุทธิ์ที่จอมปลอมและไม่ได้ผ่านการทดสอบ การปลีกตัวทำให้เกิดการหลอกลวง มันง่ายที่จะหลอกตัวเองให้คิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่ในเมื่อไม่มีใครมาทดสอบเรา ความเป็นผู้ใหญ่แท้จะแสดงออกในความสัมพันธ์ เราต้องการมากกว่าพระคัมภีร์ที่จะทำให้เราเติบโต เราต้องการผู้เชื่อคนอื่น เราเติบโตเร็วขึ้นและแข็งแรงขึ้นโดยการเรียนรู้จักกันและกัน และรับผิดชอบต่อกัน เมื่อคนอื่นเล่าสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนพวกเขา ผมก็เรียนรู้และเติบโตด้วย พระกายของพระคริสต์ต้องการคุณ พระเจ้าทรงมีบทบาทพิเศษสำหรับคุณในครอบครัวของพระเจ้า สิ่งนี้เรียกว่าพันธกิจของคุณ และพระเจ้าได้ประทานของประทานแก่คุณเพื่อภารกิจนี้ ของประทานฝ่ายวิญญาณนั้น พระเจ้าประทานแก่แต่ละคนเพื่อเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือคริสตจักรโดยรวม 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 7 คริสตจักรท้องถิ่นของคุณคือที่ซึ่งพระเจ้าทรงกำหนดไว้ เพื่อคุณจะค้นพบพัฒนาและใช้ของประทาน คุณอาจจะมีงานรับใช้ที่กว้างกว่านั้น แต่นั่นคือส่วนที่เพิ่มเติมจากการรับใช้ในคริสตจักรท้องถิ่น พระเยซูไม่ได้สัญญาว่าจะสร้างพันธกิจของคุณ แต่พระองค์ทรงสัญญาว่าจะสร้างคริสตจักรของพระองค์ คุณจะได้ร่วมทำภารกิจของพระคริสต์ในโลกนี้ เมื่อพระเยซูทรงอยู่ในโลกนี้ พระเจ้าทรงทำงานผ่านทางร่างกายของพระคริสต์ เวลานี้พระองค์ทรงใช้พระกายฝ่ายวิญญาณของพระองค์ คริสตจักรคือเครื่องมือของพระเจ้าบนโลกนี้ เราไม่ได้เป็นแบบอย่างความรักของพระเจ้าโดยการรักกันและกันเท่านั้น แต่เราต้องนำความรักนี้ไปยังคนอื่นๆในโลกด้วยนี่เป็นสิทธิพิเศษอันน่าทึ่งซึ่งเราได้รับร่วมกันในฐานะอวัยวะในพระกายของพระคริสต์ พระองค์ทรงทำงานผ่านเราในโลกนี้ เราแต่ละคนมีงานที่ต้องทำประโยชน์ เปาโลบอกเราว่า พระองค์ทรงสร้างเราแต่ละคนโดยพระเยซูคริสต์เพื่อให้ร่วมทำงานกับพระองค์ คือการดีที่พระองค์ทรงเตรียมให้เราทำเป็นงานที่เราควรจะต้องทำ เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 10 ครอบครัวคริสตจักรจะช่วยป้องกันคุณไม่ให้หลงหาย ไม่มีใครในพวกเราที่มีภูมิคุ้มกันการทดลอง คุณและผมสามารถทำบาปทุกอย่างได้ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสม พระเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ ดังนั้นพระองค์จึงทรงมอบหมายหน้าที่ให้เราแต่ละคนรับผิดชอบดูแลกันและกันให้อยู่ในทางของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่าท่านจงเตือนสติกันและกันทุกวัน ตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้ เพื่อว่าจะไม่มีผู้ใดในพวกท่านมีใจแข็งกระด้างไป เพราะเล่ห์กลของบาป ฮีบรูบทที่ 3 ข้อ 13 ซาตานชอบคริสเตียนที่แยกตัว ตัดขาดจากชีวิตในพระกาย ปลีกตัวจากครอบครัวของพระเจ้า และไม่รับผิดชอบรายงานต่อผู้นำฝ่ายวิญญาณ เพราะมันรู้ว่าพวกเขาป้องกันตัวไม่ได้ และไม่มีกำลังต้านทานเล่ห์กลของมัน ทางเลือกของคุณ เมื่อเด็กเกิดมาเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวสากลของมนุษยชาติโดยอัตโนมัติ แต่เด็กคนนั้นก็ยังต้องเป็นสมาชิกของครอบครัวในครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งโดยเฉพาะ เพื่อจะได้รับการเลี้ยงดูและเอาใจใส่ดูแล และเติบโตขึ้นอย่างมีสุขภาพดีและแข็งแรง เช่นเดียวกันในฝ่ายจิตวิญญาณ เมื่อคุณบังเกิดใหม่ คุณก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสากลของพระเจ้าทันที แต่คุณก็ยังจำเป็นต้องเป็นสมาชิกในครอบครัวระดับท้องถิ่นของพระเจ้าด้วย ข้อแตกต่างระหว่างการมาคริสตจักรกับการเป็นสมาชิกคริสตจักรคือการอุทิศตัว ผู้มาร่วมประชุมเป็นผู้ดูจากข้างสนาม แต่สมาชิกมีส่วนร่วมในการรับใช้ ผู้ร่วมประชุมเป็นผู้บริโภค สมาชิกเป็นผู้ให้ ผู้ร่วมประชุมต้องการผลประโยชน์ของคริสตจักร โดยไม่ร่วมรับผิดชอบ ดังนั้นพวกเขาจึงเปรียบเสมือนชายหญิงที่ต้องการอยู่ด้วยกัน โดยไม่อุทิศตัวให้กับชีวิตสมรส ทำไมการเข้าร่วมในครอบครัวคริสตจักรท้องถิ่นจึงเป็นเรื่องสำคัญ ก็เพราะมันเป็นการพิสูจน์ว่าคุณได้อุทิศตัวต่อพี่น้องฝ่ายวิญญาณในทางปฏิบัติ ไม่ใช่แต่ในทางทฤษฎี พระเจ้าต้องการให้คุณรักผู้คนจริงๆ ไม่ใช่ผู้คนในอุดมคติ คุณสามารถใช้เวลาตลอดชีวิตหาคริสตจักรที่สมบูรณ์แบบ แต่คุณจะไม่มีวันพบ คุณได้รับการทรงเรียกให้รักคนบาปที่ไม่สมบูรณ์แบบ เช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงรัก ชีวิตคริสเตียนไม่ใช่แค่การอุทิศตัวต่อพระคริสต์ แต่มันรวมถึงการอุทิศตัวต่อคริสเตียนอื่นๆ คริสเตียนในแคว้นมาซิโดเนียเข้าใจสิ่งนี้ดี เปาโลกล่าวว่าพวกเขาได้ถวายตัวเขาเองแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าก่อน แล้วได้มอบตัวให้เราตามพระทัยพระเจ้า 2 โครินธ์บทที่ 8 ข้อ 5 การเข้าร่วมเป็นสมาชิกคริสตจักรท้องถิ่นคือขั้นตอนตามธรรมชาติต่อจากการที่คุณได้เป็นบุตรของพระเจ้า คุณเป็นคริสเตียนโดยการอุทิศตัวถวายแด่พระคริสต์ แต่คุณเป็นสมาชิกคริสตจักรโดยการอุทิศถวายตัวต่อกลุ่มผู้เชื่อที่เจาะจง การตัดสินใจแรกนำไปสู่ความรอด การตัดสินใจที่สองนำเข้าสู่การสามัคคีธรรม ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านค่ะ